ก็มาตู่เอาอันนั้นก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันอันนู้นก็ของฉัน ไม่อยากจะด่ามันเลยจริงๆนะคบไม่ได้เอาพูดแค่ว่ามันคบไม่ได้แค่นี้แหละ
ดาราบางคนก็โดนเคลมไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นของเขมร
คบไม่ได้มันคบไม่ได้ทุกคนกดตะกร้ามาค่ะกวนมีทอดมี
ดีนะกว่าไม่โดน
คบไม่ได้คบไม่ได้พวกพูดขแมพูดเขมรเนี่ย
เออ เออ
กดตะกร้าไปเลยค่ะ
อืม
คบไม่ได้
เออ
อย่าไปคบ
เออ
กินทุเรียนพูดถูกใจขอบคุณค่ะช่วยนุกกดจะเคมทุกอย่าง
นะ
จะเคมทุกอย่างเอาทุกอย่าง เห็นเรามีอะไรบ้างมันก็จะมีบ้าง อยากจะมีอ่ะเขาอยากเขามีอะไรมึงก็อยากจะมีตามเขาแต่มึงไม่รู้ว่ารากเหง้าที่มามันเป็นยังไง
เออ อืม
จะทำให้มันถูกมันต้องยังไงสเปะสปะไปหมด ไปดูดิไอ้พิธีงานเปิดไอ้นี่มันน่ะนครวัดมันน่ะที่มันจัดการแสดงอ่ะ
อ๋อ ทำตามเหรอ
มันไม่รู้ว่ามันทำมันจะทำตามหรือมันจะอะไรของมันก็ไม่รู้ กูนึกว่าคนป่าออกมาจากเผ่าซาไก <laughs> อยากจะทำอยากจะมีแต่ทำไม่ได้มีไม่ได้ดีสักอย่าง จริง
ย้าย
ทำไม อีเขมรทำไม กูพูดเรื่องจริงมึงจะทำไม
อืม
พิมพ์ภาษาบ้านแม่มึงมาสิ
เหรอ
ภาษาฝอยขัดหม้ออ่ะมึงจะมาพิมพ์ภาษาไทยทำไม พิมพ์ภาษาแม่มึงสิไม่ภูมิใจกับภาษาแม่มึงเหรอพิมพ์ภาษาไทยทำไม แล้วล่าสุดมึงพิมพ์ก็ดีแล้ว อีดอกเคมภาษาไทยอีก
อืม
ไปเอาคนชาวบ้านแบบโง่ๆไม่มีการศึกษามาเขียนป้าย จะเคมกระทั่งภาษาไทย พ่อขุนรามคำแหงกำหมัดแล้วนะมึง
อืม
อีพวกคนป่านี่ มันจะเคมกระทั่งภาษาไทยไม่เห็นเลยมันเอาภาษาไทยเราไปเทียบกับภาษาขนฝอยมันน่ะ พูดได้แค่นี้นะที่ฉันอยากพูดแรงกว่านี้พูดไม่ได้ คาถามันเอาไปเทียบกับภาษาเส้นฝอยมันน่ะ แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเราอะไปเอาภาษามันมา มันบอกภาษาไทยเป็นภาษามัน โอ้โห
มาดีแล้ว
อาการหนักนะพวกมึงเนี่ยมึงไม่มีอะไรให้ภูมิใจเลยเหรอ กูถามหน่อยสิมึงไม่มีอะไรให้ภูมิใจเลยเหรอในอารยธรรมของชนเผ่าพวกมึงเนี่ย ฮะ มึงไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจกันเลยเหรอกูอยากรู้จริงๆ มันไม่ถูกนะ กูไม่ได้มีอคติอะไรกับประเทศมึงนะกูไม่มีหรอก แต่กูเห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างแล้วกูรู้สึกกูรับไม่ได้เท่านั้นแหละ เพื่อนบ้านมันต้องไม่ทำกันแบบนี้ เพื่อนบ้านก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติสิ ใช่ไหม ไม่ใช่จะมาคอยไปมาทิ่มมาแทง เป็นหอกข้างแคร่ อยู่นั่นแหละ อีทูตที่ถูกไล่ไปนั่นก็ปากแจ๋วมาก โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาษาไทยมึงไม่มีความรักชาติมึงเลยเหรอทำไมมึงไม่พิมพ์ภาษาเขมร อีทูตที่โดนไล่เพ่นกลับไปเนี่ย พิมพ์ภาษาไทย ไม่รู้แหละมันไม่รู้ว่ามันน่าจะพูดเหน็บมันน่าจะพูดเหน็บรัฐบาลน่ะมันพูดเหน็บรัฐบาล มันบอกว่ามันไปแล้วขอให้พวกท่านอยู่ให้ได้แล้วกันมันบอก <laughs> มันเหน็บรัฐบาล มันบอกว่ารัฐบาลแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ มันบอกอีทูตนั่นน่ะ อีฮุนฮุนอะไรสักอย่างนั่นนะ อีตระกูลฮุนเนี่ย <laughs> อีตระกูลฮุนเนี่ย อีตระกูลฮุนฮุนนะคะมันกลับบ้านมันไปละ มันกลับบ้านมันไปละ มันต้องเอามันกลับ การไล่ทูตกลับเนี่ยมันคือการลดระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่ทำได้ค่ะทุกคนเป็นอารยะเลย เมื่อมันแบบ มันไม่มีมนุษยธรรมกับเราอย่างเงี้ย ไปแอบฝังทุ่นฝังอะไรก็ต้องไล่มันกลับ ต้องทำให้มันรู้ว่าเราไม่ใช่แบบเห็นเราใจดี เห็นเราใจดีเห็นเราแบบ มีเมตตาธรรมแล้วมันจะมาลอบกัดมันไม่ถูกใช่เราต้องมีจุดยืน เราต้องมีจุดยืน ค่ะ ก็ต้องเอากลับค่ะเขาต้องเรียกทูตอะไรนะทูตเราก็ต้องกลับ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันส่งอีเขมรนี่ไปนครวัดหาแม่มันก่อนนะ
เขมรไหน
เนี่ยอีเขมรเนี่ยส่งมันกลับไปหาแม่มันที่นครวัดก่อน เดี๋ยวส่งกลับไปหาแม่มันที่นครวัดก่อน ไป <laughs> กดตะกร้า ทุกคน กดตะกร้า ส่งมันกลับไปหาแม่มันรออยู่นครวัดมันต้องกลับเราต้องส่งมันกลับนครวัด เราต้องส่งมันก็มันมาพิมพ์เนี่ยมันมาพิมพ์อยู่ในช่องเนี่ยก็ต้องส่งมันกลับนครวัด เอามันกลับไปมาตุภูมิมันอย่าให้มันมาเล่ร่อนอย่าให้มันเล่ร่อนอยู่ในช่องเรา ให้มันกลับไปเฝ้านครวัดนครโทมนน ส่งลงหลุม ประกรณ์สีร้อนๆไม่ร้อนนะคะเป็นสายเป็นสายยุเป็นนั่งยุอยู่ ทุกคนกดตะกร้าหน่อยกวนมีทอดมีค่ะกดตะกร้าหน่อย
สายสืบ
<laughs> ให้ไปอยู่ปราสาทหิน
เออ
ทุเรียนทอด2ถุงขอบพระคุณค่ะทุเรียนกวนอร่อยมากนะแม่ไปตะกร้ามาแล้ว8บ้านแล้วไปช่วยหนูด้วย ไปอุตส่าห์ว่าจะไป กับทริปน้ำไม่อาบซะหน่อยเลยไม่ได้ไปเลย อุตส่าห์ว่าจะซ้อนมา
เอออยากไปเนาะ
อยากว่าจะอุตส่าห์ว่าจะซ้อนมอไซค์แว้นไปกับเขา
เออว่ะ
เนียนๆไป เนี่ยกำลังว่าจะกลับบ้านไปเอามอไซค์ไปกับทริปน้ำไม่อาบ
เออน่าไปเนาะ
สรุปไม่ได้ไปแล้วเขาปิดปราสาทก่อน เขาปิดปราสาทก่อนค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตข่าวให้ฟังเรื่อยๆนะทุกคนก็ไปติดตามกันดู กดตะกร้ามาก่อนติดใจทุเรียนกวนค่ะอร่อยมากทุเรียนกวนไม่ใส่แป้งเลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยแม่ทุเรียนกวนไม่ใส่แป้งนะคะกวนมีทอดมีฟิตไดมีกดตะกร้าเลยอุดหนุนสินค้าด้วยค่ะ อุดหนุนสินค้าด้วย <coughs> กลุ่มเราหัวไม่สะ ส่งประกรณ์ไปปราสาทเมืองต่ำ เดี๋ยวจะส่งนางกลับปราสาทตามเมืองธมเหมือนเดิมวันนั้นที่ส่งไป ผักนี่แค่ผักลงไปตรงต้นไม้ต้นนั้นน่ะที่มันเป็นเขตแดนก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วโดนรวบทันที โดนรวบทันที เนี่ยเดี๋ยวจะผลักประกรณ์สีลงไป ส่งนางกลับไปตรงอีตรงอีนั่นแหละอีเส้นเขตแดนอีตรงต้นไม้เท่านั้นน่ะ เดี๋ยวส่งนางกลับไปค่ะ ทุกคนอยากให้ดิฉันส่งไปไหมถ้าส่งกดตะกร้ามาก่อน เดี๋ยวดิฉันจะ
อื
<laughs> เป็นคนไทยหรือเปล่าสรุป
ม สเดย
ไม่ใช่แล้วเนี่ยสะเดยอ่ะถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านางตอบสะเดยอ่ะทุกคน เหรอ อันนี้ก็ไส้ศึกแล้วเนี่ยหล่อนเป็นไส้ศึกเหรอ
ใช่
เป็นคนไทยไหมเต็มร้อยไหม
สเดย
ไหมล่ะนางตอบสะเดย <laughs> ผมเป๋เปล่าปัดเป๋เปล่า
เดี๋ยวไปตัดพรุ่งนี้
ฮะ ขอทรงปัดเป๋นะถ้าผมยาวอ่ะ
บาน นาย FC เขมรมาช่วยซื้อทุเรียนเร็ว
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะ
โมอะไรยายเขมรบานมันติ้งมะ
น่าเห็นปะล่ะบอกแล้ว
มันทลายเต้
น่าเห็นปะล่ะ
เนี่ยบอกให้เขามาซื้อทุเรียนทอด
เห็นปะล่ะ
เผื่อคนเขมรอยากกินไงเผื่อเขาไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นปะล่ะ ทุกคนกดค่าแล้วไปน่ารักทั้งคู่ <laughs> ใช่ อยากทำผมปัดเป๋มากทุกคนนี่ไม่มีใครแต่งให้ดิฉันเลยขอบคุณค่ะ1ออเดอร์มาอีกแล้วค่ะทุเรียนกวนได้รับแล้วค่ะอร่อยเห็นปะล่ะประกรณ์โชว์บัตรประชาชนด้วย อร่อยแพ้คดีแพ้คดีคืออะไรทุเรียนกวนได้รับแล้วค่ะอร่อยแพ้คดีคืออะไรอะ อะไรคืออร่อยแพ้คดี ไม่เข้าใจค่ะ กดนะคะขอบคุณค่ะ10 บ้านแล้วแม่ไปทุเรียนกวนอร่อยทุเรียนกวนอร่อยจริงอาจารย์เบียร์การันตี อ๋อแพ็คดีขอบคุณค่ะ แพ็คดีทำดีค่ะ มีคนทำแพรไหนอะใครทำดิฉันแพรรี่ปัดเป๋เหรอมีเหรอ ยังไม่เห็นเลย ส่งมาให้ดูหน่อยสิส่งมาให้ดูหน่อยส่งมาให้ใน TikTok เนี่ยไป
อะไรอ่ะ
มีบอกว่ามีคนทำรูปเราปัดเป๋แล้ว
จริงเหรอขอหน่อย
ไหนอะรูปไหนไม่ต้องทุกคนส่งมาให้ดิฉันเลยเดี๋ยวนางเอาไปลง มีเหรอส่งมาให้หน่อยได้ไหมอะส่งมาให้หน่อยสิ เหรอ ยีคแมบุรีรัมย์มีคนบอก <laughs> มีคนบอกยีคแมบุรีรัมย์
ว้า
ไม่ใช่เขาเป็นคแมแต่เขาเป็นไทย เขาไทยเลือดเนื้อเชื้อสายคนไทยค่ะ เขาบอกทรงเสาะค่ะ ไปกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ 1,900 ท่าน แต่คลิปกราบเรียนให้ความเป็นธรรมฮามากสวัสดีท่านมหาไม่รู้มีใครไปทำแบบอันเนี้ย AI อ่ะน่ารักเป็นตุ๊กตาเป็นแบบรูปการ์ตูน AI ดิฉันก็เลยเอาไปลงไม่รู้ช่องไหนทำไม่รู้ขออนุญาตด้วยนะคะ ใครทำก็ไม่รู้แหละ ไม่ได้ขายปลาแดดเดียวค่ะตอนนี้มีแต่ทุเรียนนะคะ13บ้านและแม่ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอเบาๆสัก50บ้านนะคะ วัดง่วงเป็นไงบ้าง สั่งทุเรียนกวน2แพ็คใหญ่แล้วอุ้ยขอบพระคุณค่ะทุเรียนได้รับแล้วอร่อยมากหวานขึ้นตาทุกคนช่วยอุดหนุนทุเรียนกวนได้ไหมอ่ะอยากให้ยอดออเดอร์มันเท่ากับทุเรียนทอดตอนนี้ทุเรียนทอดไปเป็นพันบ้านแล้วค่ะ ทุเรียนทอดนำโด่งเลยไปเป็นพันกว่าบ้านแล้วทั้งทุเรียนกวนอย่างช่วย support ทุเรียนกวนกันสักคนละแพ็คได้ไหมคะคุณแม่ ตอนนี้ทุเรียนกวนเรา ยอดขายอยู่ที่692ออเดอร์แล้วค่ะอีก8ออเดอร์เองจะได้700นะคะตามทุเรียนทอดไม่ทันและแสดงว่าคนชอบทานทุเรียนทอดกัน ตอนนี้เครื่องปริ้นกับกระดาษ A4 ไทยเขาจะลงพื้นที่พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพวกแม่ทงแม่ทัพเขาก็ลง พื้นที่เขาก็คงเตรียมยุทธศาสตร์แล้วเขาคงไม่ยอมแล้วแหละค่ะปัญหาเรื่องทุนเรื่องอะไรอ่ะต้องจัดการ เขาก็ต้องปูพรมแล้วก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดอ่ะ มันไม่ได้นะแบบนี้โอ้มันไม่มีมนุษยธรรมเลยอ่ะมันไม่ใช่ดิ มันไม่มีมนุษยธรรมทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราโต้ตอบกลับก็ร้องโอยอีกร้องจากอีก เดี๋ยวก็ร้องจากอีกเดี๋ยวหาว่ารังแกอีกเดี๋ยวแม่ทัพเขมรก็ไปแถลงข่าวน้ำตาลินอีกหมดความหวังนั่งน้ำตาลินอีกมันไม่ได้นะ มันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดอ่ะ มันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดนะคะวิธีการที่ฉลาดเนี่ยถ้าเราเป็นประเทศที่เราพูดตรงๆถ้าเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา ถ้าเรารู้ว่า เราอยู่ในจุดที่ เราไม่ได้มีกำลังทางทหารหรืออะไรใดๆอ่ะแล้วเราเป็นประเทศที่เราต้องพึ่งพาประเทศอื่นในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะปัจจัยสี่เรื่องอาหารหยูกยาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องอาศัยประเทศเพื่อนบ้านในการพัฒนาประเทศของตัวเองไม่ว่าทางการค้า การท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เราต้องไม่ให้ทำแบบนี้อ่ะสำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึก เรามันต้องเจียมตัว เรามันต้องเจียมตัวแล้วเน้นเรื่องการผูกมิตรไม่ใช่เน้นเรื่องการแบบ ทำสงครามมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่น่ารัก มันไม่น่ารัก อีฮุนเซนมันคิดว่ามันเป็นโดนัลด์ทรัมป์เหรอหรือว่าไง ทุเรียนฟิตไดน่าทานมากขอบคุณค่ะ นะ ไอทีนายพลมึงป่วยเนี่ยมึงส่งเข้ามารักษาทำไมมึงไม่ให้รักษาที่โรงพยาบาลประเทศมึงล่ะ มึงส่งมาทำไม มึงส่งมารักษาที่เมืองไทยทำไมมึงไม่รักษาในประเทศมึงอะ ปิดด่านก็ขอเปิดด่านอ้างมนุษยธรรม ขอเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษตามหลักมนุษยธรรมแล้วเราก็ใจดีใจดีนะเมืองไทยอ่ะใจดี ใจดีเห็นกับหลักมนุษยธรรมเปิดด่านให้เขาส่งตัวนายพลมารักษา แล้วดูสิดูมันทำดิ ที่ช่องบกอะดูมันทำดิมันมีมนุษยธรรมหรือเปล่ามันเอาทุนอะไรไปฝังนะ นักเรียน เด็กมันก็เรียนที่เมืองไทยเยอะแยะ เด็กไทยเด็กมันน่ะลูกหลานมันน่ะมาเรียนอยู่เมืองไทยเยอะแยะ อันนี้ไม่พูดเรื่อง อะไรแรงงานอีก มากมาย คบไม่ได้จริงๆแต่ชาวบ้านนะในระดับชาวบ้านน่ะเขาไม่ได้อะไรหรอกทุกคนมันเป็นนโยบายของผู้นำประเทศ ถ้าเราจะโกรธนะเราต้องโกรธผู้นำประเทศ ผู้นำประเทศมันเป็นที่นโยบายผู้นำประเทศ ชาวบ้านเขาไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจด้วย ไป ก็ติดตามกันนะคะทุกคนเนี่ยดิฉันก็ติดตามอยู่ ราคาเท่าไหร่ที่ถืออยู่450ค่ะ8ชิ้นเลยนะคะ400กรัมค่ะทุเรียนกวนดีมากนะคะ กดตะกร้าหน่อยค่ะ น้ำท่วมภาคเหนือยังปาร์ตี้กันอยู่เลย
เออ จริงเหรอ
ทุกคนอันนี้พูดตรงๆนะเห็นใจมากเลยนะเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรแต่ถ้าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องไปแก้ที่ต้นตอนะ ภาคเหนือภูเขามันเยอะ แล้วทุกวันนี้ภูเขามันกลายเป็นภูเขาหัวโล้น คนโค่นต้นไม้กันเพื่อทำการเกษตร
อืม
ปลูกข้าวโพดปลูกอะไร เข้าใจในแง่หนึ่งเข้าใจทำการเกษตรเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่มันก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าแบกรับกับผลกระทบที่มันตามมาได้ไหม แบกรับผลกระทบที่มันตามมาได้หรือเปล่า เผาดินกันอะไรกันน่ะ หน้าดินมันพังหมด มันพังหมด แล้วมันก็ไม่มีต้นไม้ช่วยอุ้มน้ำช่วยอะไร ถ้าไม่แก้ที่ตรงเนี้ยมันไงก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนแน่นอน ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน แล้วก็ถึงหน้าฝนก็น้ำก็จะท่วมเยอะขึ้นเยอะขึ้น นอกจากต้องวางผังอ่ะ ต้องวางผังหาที่แบบที่เก็บน้ำทางน้ำไหลหรืออะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ต้องวางผังใหม่ อังเคิลมีคลิป คุณพ่อคาเฟ่หนึ่งอ่ะโอ้โห ทุกคนเหมือนอยู่กลางทะเลสาบเลยอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะคาเฟ่ที่จังหวัดน่านน่ะเขาโดนมา2 ปีแล้วนะ พี่เจ้าของเขาลงอ่ะ ปีแรกว่าหนักแล้วปีนี้หนักกว่าเดิมนะ เกือบมิดหลังคาเขาอ่ะ ที่จังหวัดน่านน่ะ ใช่ค่ะมันต้องแก้ที่ต้นเหตุถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุมัน ก็จะต้องเจอปัญหาแบบนี้มันต้องปลูกฝังค่านิยมของคนนะคะให้เห็นแบบ ให้มันเห็นว่าอะไรคือปัญหาจริงๆอ่ะวิธีการแก้ปัญหาที่จริงๆมันคืออะไร แต่เห็นใจทุกคนนะคะเห็นใจทุกคน เห็นใจทุกคน ขอให้น้ำลดไวๆขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะ ใช่ที่น่านน่ะหนักเลย ที่น่านน่ะหนักเลยน้ำท่วมโอ้โห ครึ่งค่อนหลังคา มีคนถามว่าคิดยังไงกับน้องทหารที่ตัดสินโทษลงโทษคนทำผิดทุกอะไรอ่ะนักวิชาการพูดไปเยอะแล้วนะคะดิฉันก็เห็นด้วยว่า ถ้า ทหารทำผิด ไม่ได้ทำผิดในส่วนที่เป็นวินัยทหารแต่ทำผิดอาญาควรจะต้องขึ้นศาลยุติธรรมแบบพลเรือน ศาลทหารควรมีไว้สำหรับการพิจารณาวินัยของทหาร แต่ถ้าเป็นคดีอาญาที่มันมีการ เสียชีวิตหรืออะไรใดๆเกิดขึ้นน่ะ ทหารก็ควรขึ้นศาลพลเมืองนะคะ ควรขึ้นศาลยุติธรรมควรใช้ระบบศาลยุติธรรม น่าเศร้า เดี๋ยวต่อไปเขาคงผลักดันแหละค่ะทุกคน ต่อไปเขาคงผลักดัน เพราะว่าถ้าไม่ผลักดันน่ะ <coughs> ถ้าไม่ผลักดันไม่เกิดการ แก้ไขเปลี่ยนแปลง <coughs> สังคมก็จะตั้งคำถามอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตก็คงจะมี การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าพูดถึงว่ายุติธรรมมันไม่ยุติธรรมแน่นอนคนส่วนใหญ่เขาก็ตั้งคำถามมานะคะ แต่นั่นแหละด้วยที่ระบบมันเป็นแบบนี้ก็โทษอะไรไม่ได้ก็เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดการแก้ไขเราก็ต้องผลักดันให้มันเกิดการแก้ไข โดยอาศัยกลไกทางรัฐสภานั่นแหละ เพราะว่า มันเมื่อมันยังไม่แก้ไขเขาก็จะบอกว่าก็กฎหมายมันมีแบบนี้ ระเบียบปฏิบัติมันเป็นแบบนี้เขาก็ทำหน้าที่ตามระเบียบปฏิบัติที่มันมีแบบนี้เขาก็จะอ้างแบบเนี้ย ก็มันไม่มีการอนุญาตให้ทหารไปขึ้นศาลพลเมืองเนี่ยเราจะว่าอย่างเงี้ยทำไง ก็ต้องไปแก้ต้นตอมันอยู่ที่ไหนก็ต้องไปแก้ไปผลักดัน ฝ่ายนิติบัญญัติให้เกิดการแก้ไข ทางรัฐสภา เฮ้ยเนาะหลายเรื่องเนาะทุกคนเนาะ หลายเรื่องน่าเศร้าใจ น่าเศร้าใจจังกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าก่อนชวนคุยแล้วก็กดตะกร้าด้วย ชวนคุยแล้วก็กดตะกร้าด้วยค่ะ 1,700 คนช่วยดิฉันกดตะกร้าด้วยนะ ป้าย ช่วยดิฉันกดตะกร้าด้วย 1,700 ท่าน มีคนถามว่ารู้สึกยังไงกับทหารที่บาดเจ็บวันนี้มึงจะให้กูรู้สึกยังไงล่ะ มึงจะให้กูรู้สึกยังไงล่ะกูก็ต้องรู้สึกเห็นใจเขา มึงจะให้กูรู้สึกยังไงดีใจอย่างนี้เหรอ มึงก็ถามแปลกๆเนาะหรือรู้สึกยังไงกับทหารที่บาดเจ็บแบบนี้ ก็ต้องเห็นใจเขาสิ จะไปรู้สึกยังไงอ่ะเห็นใจเขาแล้วก็โกรธแทนเขา โกรธที่เรามีประเทศเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านที่มันไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนบ้านน่ะ เข้าใจไหม กูไม่ได้เจ็บหรอกมึงอย่ามาด่ากูแบบนี้เลย เนี่ยที่มึงมาพิมพ์แบบเนี้ยกูไม่ได้รู้สึกเจ็บหรอก มันเป็นเรื่องตลก <laughs> มันเป็นเรื่องตลก ไม่ต้องมาพิมพ์หรอก มันไม่ได้ทำให้กูรู้สึกอะไร ไม่ต้องไปขยันสมัครแอคสมัครอะไรมาพิมพ์นู่นนี่นั่นข้างหน้าข้างหลังไม่ต้องมาพูดหรอกมันนี่มันยุคไหนแล้ว มันยุคไหนแล้วมันไม่ต้องเอามาพิมพ์หรอกมันดูเสลอ มันดูตกยุค มันดูตกยุค เข้าใจหรือเปล่า มันดูตกยุค มันไม่ได้มีของสะอาดหรอกโยนีของแม่มึงก็ไม่ได้สะอาด มันไม่ได้สะอาดมึงไม่ต้องบอกหรอก มันไม่ได้สะอาด มึงออกมาก็ออกมาจากที่ที่มันไม่ได้สะอาด ทุกคนก็ออกมาจากที่ที่ไม่ได้สะอาด มึงคิดว่าตอนที่มึงเอาหัวมุดออกมาจากโยนีแม่มึงเนี่ยแม่มึงล้างเหรอ มึงคิดว่าล้างไหมตอนที่มึงเอาหัวมุดออกมาน่ะ ทุกคนก็มาจากความสกปรกของสกปรกทั้งนั้นแหละ ออกมาจากถุงน้ำคร่ำนั่นน่ะมันไม่ได้มีของสะอาดไปกว่ากันหรอกร่างกายมนุษย์น่ะไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องเปรียบเทียบมันดูเสลอ มันดูเสลอ เลิกการเหยียดพงเหยียดเพศมันไม่ควรมีแล้วยุคนี้ สิ่งเดียวที่มีได้คือการกดตะกร้า สิ่งเดียวที่มีได้คือการกดตะกร้าเท่านั้น และกดเลย จบ นะคะ <laughs> สิ่งเดียวที่มีได้คือการกดตะกร้า สิ่งเดียวที่มีได้คือการกดตะกร้าค่ะ เดี๋ยวส่งกลับบ้านเก่าเดี๋ยวส่งกลับบ้านเก่าค่ะ เมื่อวานฟังเพลินมากค่ะขอบคุณค่ะทุกคนกดตะกร้าด้วยนะคะ I love TikTok I love TikTok กดตะกร้าเลย 1,800 คนคืนนี้ อะไร คืนนี้กดไหมครับเม้นยังไงให้โดนกวนมีทอดมี <laughs> กวนมีคนบอกว่ากวนมีทอดมี กวนมีทอดมีติดหูมากถูกต้องประกรณ์ศรีไม่สบายอีกแล้ว
เปล่าครับกินแล้วน้ำพริกมันติดคอ
ไม่สบายเหรอ อ๋อเขากินน้ำพริกทุกคนแสดงว่าน้ำพริกแซ่บ
ก็ไม่แพงนะครับ299 สองกระปุก
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะกวนมีทอดมีฟิตได้มีจ้ะ ทุกคนกดตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันปะ
ไม่พี่ถ้าเราลงเฟซแล้วลงธงประเทศเขาได้ไหม
ไม่ควร
ไม่ควรใช่ไหม
ไม่ควร กดอันหน่อยค่ะทุกคนจ๋า กวนมีทอดมีค่ะกดทุเรียนกวนหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ กดทุเรียนกวนให้หนูหน่อยค่ะไปเร็ว เธอเปิดอันนี้หน่อยสิ
เป็นผู้หญิงเอ้ย
อะไรทำไมแฟนใช้เปิดแค่นี้ไม่ได้เหรอ
เป็นผู้หญิงเนาะเปิดอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่มีแรงอ่ะปกป้องเขาหน่อยทุกคนขากวนมีทอดมีสั่งกวนมาอร่อยมากขอบคุณค่ะทุกคนกดตะกร้าหน่อยขอสัก5บ้านค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม
ซื้อทุเรียนแล้วขอบคุณค่ะตัวเล็กตัวน้อยอ้อนแฟนไม่ใช่มันถืออันนี้อยู่มือเดียวก็เลยมันกดไม่ได้ครับ ขอทุเรียนกวนอีก6บ้านค่ะแม่ใครใจดีกดหน่อยค่ะ ขอทุเรียนกวนอีก6บ้านนะคะสำหรับใครใจดีสั่งเรียบร้อยจ้า ขายไปคุยไปนะขายไปคุยไป I love TikTok I love TikTok ทีแรกผมเริ่มเครียด ไม่มีน้ำตาลค่ะเป็นทุเรียนเนื้อทุเรียนกวนเลยแล้วไม่ใส่แป้งอร่อยมากทุเรียนกวนอ่ะบอกแค่นี้แหละ ไปดูคลิปที่อาจารย์เบียร์รีวิวนะคะ ไปคิดว่าอาจารย์เบียร์จะโกหกไหม นี่น่ากินแล้วน้ำหนักเยอะนะคะ8ชิ้นเนี่ยตั้ง400กรัม ฟีดไดจะกรอบค่ะกรอบแต่มันจะ กัดที่แรกมันจะกรอบกรอบแล้วมันจะนิ่มมันจะละลายแล้วมันจะนิ่มในปาก นะคะแต่รสชาติคือจะกลิ่นหอมเนื้อทุเรียนเลยเหมือนเรากินไอศครีมทุเรียนนะคะ ฟิตไดอร่อยมากกดได้เลยค่ะฟิตไดก็มีกวนมีทอดมีฟิตไดมีค่ะลองกดตะกร้าดูนะคะ ลองกดตะกร้าได้เลย ลองกดตะกร้าได้เลยฟิตไดก็ขายดีนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ทุเรียนกวนทุเรียนทอดทุเรียนฟิตไดไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยอยู่ข้างนอกอยู่ได้ประมาณ3เดือน มันไม่เสียเลยของพวกนี้มันอยู่ได้นานมาก แต่ถ้าเก็บไว้นานเกินไปบางทีมันอาจจะมีเหม็นหืน อะไร แต่ก็ไม่ควรเก็บไว้นานเกินไปนะคะกวนมีทอดมีฟิตไดมีค่ะ สอบขอบคุณค่ะ1ออเดอร์มาอีกแล้วค่ะ อะไรคำอะไร
เออคนทำเยอะอะ
แล้วมีเห็นมีคนบอกว่าคนทำของเขาทำไมไม่เห็นเลยวะ ไอ้ที่แบบทำแบบผมปัดเป๋อะ ผมปัดเป๋อยู่ไหน ไป
ผมปัดปี
ไปค่ะทุกคนค่ะกดตะกร้านะจ๊ะขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อนี่เนี่ยผมปัดเป๋เหรอ อันนี้มันรูปผู้หญิงเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
เหรอเดี๋ยวดูกัน
ไม่ค่อยเนียนเลยอ่ะ
มันไม่ค่อยเนียนน่ะทุกคนใครทำ รูปปัดเป๋ส่งมาให้หน่อยสิ
ขอทำให้ไหม
มีเหรอทำได้เหรอ
ทำเป็นแต่ว่าทำไม่เนียนหรอก
อ้าว เอารูปปัดเป๋ผู้ชายอ่ะ
ได้ไหม
มันไม่เนียน ทุกคนกดตะกร้าขอบคุณค่ะ
<laughs> มันไม่เนียนเหรอแต่มันคล้ายอยู่นะอ่ะ
อันนั้นใครตาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ทำไม่เป็นหรอก
ทุกคนกดตะกร้า อ๋อมีคนทำแล้ว เยี่ยมแบบนี้ทำแล้ว แรงมาก
ไหนขอดูหน่อยอยากเห็นอ่ะ
นี่รูปนี้
ไหนคือไหม
เกิดไม่ทันผิดเกิดไม่ทัน เดี๋ยวขอดูก่อน ทุกคนมา <coughs> ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะ ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะ กดตะกร้านะคะกวนมีทอดมีฟิตไดมีค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปลงให้ดูนะคะทรงผมปัดเป๋ มันต้องมีแอป
เหรอ
ใส่ทรงผมมันมีเยอะแยะ สวัสดีทุกคนนะคะสั่งแล้วค่ะทุเรียนกวนรอชิมขอบคุณค่ะมาคุยกันนะคะทุกคน ขายไปคุยไปขายไปคุยไปจากกวนมีทอดมีนะคะ กวนมีทอดมีฟิตไดมีกวนมีทอดมีฟิตไดมีจ้า